ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 27 สิงหาคม 2568 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม 2568 ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลาประมาณสักเที่ยง 20 นาทีจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยถ่ายทอดโดยช่อง 3 นะครับซึ่งผมเองก็เดินทางไปพากย์ให้กับสมาชิกฟังถึงในเวทีเหมือนเช่นเดิมนะครับนะสำหรับวันเสาร์นี้จะมีมวยทั้งหมดใน 3 ช่องนะก็คือ ช่อง 3 ต่อด้วยช่อง 36 แล้วก็ปิดท้ายด้วยช่อง 18 ทั้งหมดจะชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยผมเองพากย์มวยในเวทีสยามอ้อมน้อยให้กับสมาชิกฟังทั้ง 3 ช่องทุกคู่ทุกช่องพากย์ในเวทีทั้งหมดนะครับส่วน วันอาทิตย์ก็จะมีผมก็จะพากย์ 2 ช่องนะครับนั่นก็คือช่อง 7 และก็ช่อง 5 ในเวทีทั้งหมดเช่นกันนะครับนะเพราะฉะนั้น ก็การันตีได้ครับว่าผมเองอยู่ในเวทีอย่างแน่นอนนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยเดินเข้าตู้ดูว่าสู้เขายังไม่ค่อยได้ตัวดุนตัวเชียร์มาช้านะครับนะก็ข้อมูลมวยก่อนชกกันมีน้อยนะท่านสามารถที่จะเทียบเคียงมวยหูที่ท่านฟังอยู่ได้เลยนะครับว่าข้อมูลมวยก่อนชกของผมกับข้อมูลมวยก่อนชกของมวยหูที่ท่านฟังอยู่ ใครให้ข้อมูลได้มากกว่ากันนะครับนะมวยหู ที่ตั้งใจทำงาน เสียสละเวลาหาข้อมูลให้นี่ใช้เวลานานมากนะครับนะผม นักมวยแต่ละคู่ใช้เวลาวิเคราะห์ประมาณ1ชั่วโมงนะครับนะกว่าจะได้ข้อมูลออกมาขนาดนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นท่านเองสามารถที่จะ เทียบเคียงได้เลยครับว่าการทำงานของผมกับการทำงานของมวยหูที่ท่านฟังอยู่นั้นมีความแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะครับมวยแพ้ชนะไม่มีใครรู้ล่วงหน้าครับแต่ว่าข้อมูลมวยก่อนชกหรือว่าการพากย์มวยในเวทีรู้ข้อมูลนักมวยทั้งสองฝ่ายรู้เขารู้เรานะครับนะก็ผมถือว่ารู้เขารู้เรานักมวยรู้จักนักมวยทั้งสองฝ่ายนั้นถือว่าจะได้เปรียบนะครับนะสมาชิกสามารถตัดสินใจได้และผมเองก็สามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบในการพากย์มวยได้ตลอดนะครับ มวยหู VIP ผมพาก มวยหูนี่ผมพากคนเดียวนะครับนะไม่เคยให้ใครพากนะครับนะก็เพราะว่า คือเคยให้ คือสมาชิกบอกว่า ฟังของคนอื่นอ่ะข้อมูลมวยเนี่ยถือว่าเป็นรองผมเยอะนะครับนะก็เลยฟังผมแล้วก็ไม่อยากฟังใครนะครับนะเต็มทุกเครื่องนะครับเต็มทุกเครื่องทุกสัปดาห์นะครับ มวยหู VIP พวกเครื่องเข้าเวทีไม่ผ่านกล่องครับเดือนละ 1,300 บาทนะครับนะภาคสัปดาห์ละ 5 ช่อง แล้วก็รายวันก็วันละ 300 บาทนะถ้าเกิดว่าฟัง เฉพาะ วันอาทิตย์นะครับนะเฉพาะมวย VIP ก็คิด800 บาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเป็นรายสัปดาห์ก็สัปดาห์ละ400นะครับ มวยหูผ่านกล่องก็เดือนละ 1,000 บาทสัปดาห์ละ300 บาทรายวันก็วันละ200 บาทฟังเฉพาะ วันอาทิตย์วันเดียวแล้วก็เดือนละ600 บาท มวยหู VIP พวกเครื่องเวทีฟังช่อง 7 ช่องเดียว150 บาทแล้วก็มวยหู VIP ฟังช่อง 3 ช่องเดียว120 บาท มวยหูผ่านกล่องฟังช่อง 7 ช่องเดียว100 บาทมวยหูผ่านกล่องฟังช่อง 3 ช่องเดียวก็100 บาทเช่นกันนะครับนะส่วนลายเสียงครับลายเสียงก็เป็นลายเสียง VIP พวกเครื่องเวทีไม่ผ่านกล่องการันตีว่าไว กว่ามวยหูที่ภาคอยู่ที่บ้านนะครับนะแล้วก็ไวกว่าลายเสียงก๊อปมวยหูก๊อปต่างๆนะครับนะก็ถ้าชอบบริการ ค่าบริการถูกลงนะครับนะก็เดือนละ400 บาทนะครับชอบแบบไหนอย่างไรโทรไปสมัครกันได้เลยครับ 0827511988 0827511988 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนี่ลุ้นเชียร์ช้าในเวทีเขาไม่เอาโทรศัพท์เข้าเก็บเครื่องโทรศัพท์นะ ก็ สามารถที่จะเข้ากลุ่มนะครับนะเข้ากลุ่มเป็นลายพิมพ์นะครับนะลายพิมพ์บางตู้ก็ไม่ให้ฟังเสียงให้ดูลายพิมพ์ได้นะครับนะก็กลุ่มลายพิมพ์ ซึ่งเป็นกลุ่มของผมเองครับนะผมพากย์แบบไหนอย่างไรคนที่พิมพ์ก็จะพิมพ์ให้นะครับตอนนี้ก็ได้รับคำชมมากครับว่าคนพิมพ์นี้เก่งมากขึ้นแล้วนะครับนะสามารถที่จะ พิมพ์ถ้อยคำที่ผมพากย์มวย ลงในได้อย่างรวดเร็วนะครับลงในกลุ่มได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของมุมมวยก็แม้ว่าจะเป็นกลุ่มลายพิมพ์แต่ก็ไม่เป็นสองรองใครในบรรดากลุ่มลายพิมพ์ด้วยเช่นกันนะครับนะก็สามารถเข้าได้ฟรีนะครับนะเข้าไปในกลุ่มได้ฟรีนะก็เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับนะจะปักลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แหละนะก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็มา <coughs> ว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับช่อง3เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกโดยละเอียดยิบในทุกประเด็นนะไม่เกี่ยวกับบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์ตอนมวยชกนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่นักมวยช่อง3ชั่งน้ำหนักเสร็จผมเองก็จะมาฟันธงหลังชั่งนะครับในเรื่องของน้ำหนักนักมวยช่อง3ให้ทุกท่านได้เข้ามาติดตามรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ตอนเช้านะครับเพราะการทำงานของผมมันถือว่าทำงานกันหลายอย่างทำงานกันหลายขั้นตอนนะครับโดยผมทำเพียงคนเดียวนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าผมไม่มีความสามารถไม่สามารถที่จะทำงานนี้ได้เลยนะครับคู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงยอดเพชรเอกบวมเด็กเสียงพัฒนาฝ่ายน้ำเงินเพชรก้องฟ้าวันของโอมมวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก103 ปอนด์ ทางด้านกระแดงยอดเพชรเอกนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็เป็นฝีมือบูบนเข่าในครับรู้ครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีท่านนอกพิจารณาชกวงนอกวงในดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนั่นเป็นมวยที่มีเหลี่ยมตัวดีแต่ว่าถ้าโดนหนักแรงบางครั้งบางคราวก็มีว่าเรรวนชวนเสียวไส้ได้เช่นกันนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านฝ่ายแดงยอดเพชรเอกอายุ16ปี162เซนจากหนองบัวลำพูกระดูกมวยประมาณสัก80กว่าไฟซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเสียนครับปล่อยๆ51กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก103ปอนด์ปี68ชกแล้ว4ครั้งก็ชนะ3ครั้งเป็นการน็อก2ครั้งในยกที่1กับยก4แล้วก็แพ้น็อก1ครั้งในยกที่3ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน20ครั้งน็อกคู่ชก1ครั้ง ชนะน็อกคู่ชก3ครั้งในยกที่1และก็ยกที่4 2ครั้งและก็แพ้น็อก2ครั้งในยกที่2กับยกที่3นะครับนะเคยชกที่ช่อง3แห่งนี้เวทีแห่งนี้มาแล้ว5ครั้งก็ชนะ4ครั้งเป็นการน็อก1ครั้งในยกที่1แล้วก็แพ้1ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่3นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรก้องฟ้าวันของโอมนะครับเพชรก้องฟ้าวันของโอมนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็กำยำล่ำสันหนาตันใกล้เคียงกันทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าเตะต่อยหนักแรงนะครับนะชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะก็เตะขาเจาะยางต่อยฟันศอกลุ้นหล่นหลับทับล็อกได้ก่อนไม่หลับไม่หลับในปลายๆนี่เข่าในจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรก้องฟ้าวันของโอมอายุ22ปี แก่กว่าทางด้านฝ่ายแดง6ปีนะครับนะก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่เลย สูงก็ประมาณสัก160เซนนะประเภทกำยำล่ำสันหนาตันนะครับนะเป็นนักมวยจากจังหวัดพัทลุง ก็กระดูกมวยนี่ชกมาประมาณสัก 70-80 ไฟต์กระดูกมวยก็ถือว่าพอกันนะครับนะซ้อมอยู่ที่วันของโอมปล่อยๆนี่55กิโลกรัมเลยนะก็ถือว่าน้ำหนักปล่อยๆนี่เยอะกว่าเลยก็คงจะคุมน้ำหนักกันเยอะนะครับนะเวทชกประจำก็103ปอนด์ปี68นี่ชกไปแล้ว3ก็ชกไปแล้ว4ครั้งนะก็ชนะ3ครั้งเป็นการน็อก2ครั้งในยกที่2ทั้ง2ครั้งเลยชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดได้8ครั้งนะก็คือเป็นพระเอกภูธรนะครับนะเข้าเวทีเมืองกรุงมา8ครั้งชนะ5ครั้งเป็นการน็อก3ครั้งในยกที่2ทั้ง3ครั้งและก็แพ้3ครั้งเป็นการแพ้น็อก2ครั้งในยกที่4ทั้ง2ครั้งเลยนะครับนะเคยชกที่เวทีแห่งนี้มาแล้ว4ครั้งนะก็ชนะ2ครั้งเป็นการน็อก1ครั้งในยกที่2และก็แพ้น็อก2ครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่4ทั้ง2ครั้งเลยนะครับนะก็คือพูดง่ายๆเลยว่า ชกที่เวทีแห่งนี้ไม่เคยแพ้คะแนนนะครับนะ4ครั้งไม่เคยแพ้คะแนนมีแต่ชนะคะแนนชนะน็อกและก็แพ้น็อกนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปในรูปร่างก็ทางด้านฝ่ายแดงอาจจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยนะครับนะทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของเพชรก้องฟ้าวันของโอครับที่จะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่เพราะว่าประเภทแต่คาจอยดังฟันศอกนะครับต้นๆผมอ่านว่าเพชรก้องฟ้าก็อาจจะออกนำก่อนนะครับนะเพราะว่าได้ลูกขยันได้ลูกเดินนะครับนะแต่ถ้าเอาไม่ลงนี่ปลายๆผมดูว่าเข่าในจะเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงเขานะครับนะต้นๆเพชรก้องฟ้าลุ้นนับรถได้ก่อนไม่หล่นไม่หลับ ฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงผมดูว่าน่าจะพลิก เบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆนะครับ รูปเกมการลุ้นการเชียร์ก็ต้องเป็นกันแบบนี้นะครับนะชี้ตัวชอบกับช่างยังชอบไปที่ด้านของยอดเพชรเอกปูมเด็กเซียนนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของแดงชูซับเล็กซอสลาชีพพัฒนาขฝ่ายเงินบุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก154ปอนด์นะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดง ชูซับเล็กสอสลาชีพก็เป็นแชมป์นะครับนำมวยคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงจะป้องกันแชมป์นะครับ รุ่น 154 ปอนด์นะทางด้านของฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวเสาโทรเลขนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกรับได้เก็บกันอาวุธทำได้พอใช้ได้ครับนะยังไม่เก่งเท่าไหร่ในเรื่องของเก็บกันอาวุธนะครับนะโดนหนักแรงก็ไม่ว่าบริรวนนะก็ชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะก็ส่วนมากจะชกวงนอกตั้งรับจับทางซะมากกว่าชกข้างเชือกมากกว่านะครับ ข้อมูลทางเทคนิคของท่านชูทรัพย์เล็กอายุ 19 ปี 180 เซน จากจังหวัดสุรินทร์กระดูกมวยชกมาเป็นร้อยครับปล่อยๆนี่ก็ 73 กิโลกรัมเด็กชกประจำก็ 155 ปอนด์ปี 68 ชกมาแล้ว 2 ครั้งก็แพ้ทั้ง 2 ครั้งชกเป็นทีมเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 15 ครั้งชนะน็อกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 3 และก็แพ้น็อก 3 ครั้งในยกที่ 3 กับยกที่ 4 นะครับนะการชนะน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 66 นะครับผ่านมา 2 ปีแล้วที่ทางด้านของฝ่ายแดงไม่เคยชนะน็อกใครอีกเลยนะครับนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะชนะน็อกคู่ชกได้ในนัดนี้นะครับ และก็เคยแพ้น็อกให้ทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้งในยกที่ 3 กับยกที่ 4 เคยชกที่เวทีแห่งนี้ 1 ครั้งวันนั้นก็ชนะคะแนนได้แชมป์ 154 ปอนด์เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 67 ก็ผ่านมา 1 ปีครับนะยังไม่ได้ป้องกันแชมป์เลยนะครับนัดนี้ก็เลยต้องป้องกันแชมป์นะครับ ก็ 1 ปีเต็มๆครับที่ทางด้านของชูทรัพย์เล็กไม่เคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแล้วก็ชกเวทีอื่น 2 ครั้งก็แพ้ทั้ง 2 ครั้งเลย ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินบุญเลิศสบุญมีฤทธิ์บุญเลิศสบุญมีฤทธิ์ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกเป็นตัวไหนชกมวยนอกวงในเก่งพอๆกันนะครับนะก็แข้งซ้ายนี่ก็ถือว่าแม่นยำหนักแรงครับนะแข้งขวาหน้านี่พอใช้ได้ครับนะหมัดศอกก็ถือว่าออกตลอดทีได้สักจังหวะนอกวงไวเหลี่ยมนอกหักล้มเสียทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีครับประกบในนี่มีขวางหน้าครับตามสไตล์มวยสบุญมีฤทธิ์นะขวางหน้ายัดไส้ดันแทงแล้วก็มีเหลี่ยมหักหัวจิตหัวใจก็ถือว่าคมเลย ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านบุญเลิศสบุญมีฤทธิ์นี่อายุ 19 ปี 180 เท่ากันจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยนี่ 6-70 ครั้งนะกระดูกมวยอาจจะเป็นรองแต่ว่าซ้อมอยู่ที่สบุญมีฤทธิ์ครับปล่อยๆนี่ก็ 71 กิโลกรัมเวทชกประจำประมาณสัก 150 ปอนด์นะครับนะปี 68 ชกแล้ว 3 ครั้งชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 5 แล้วก็แพ้ 1 ครั้งเป็นการแพ้น็อกในรายการมวยวันที่ลุมพินีนะครับนะเคยชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 7 ครั้งนะก็ชนะน็อกชก 1 ครั้งในยกที่ 5 แล้วก็แพ้น็อกมวยวันลุมพินี 1 ครั้งไม่เคยแพ้น็อกใครในรายการมวยไทย 5 ยกนะครับเคยชกที่เวทีอย่างนี้มาแล้ว 2 ครั้งก็ชนะทั้ง 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 5 ด้วยนะครับ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนี่รูปร่างนี่ปาดหัวตัวเท่าเลยทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยขวาน้ำเงินเป็นมวยซ้ายนะครับทางมวยนี่จะต้องเป็นทางด้านของบุญเลิศครับที่ต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่เพราะว่าขุมทรัพย์เล็กเป็นมวยที่ไม่เดินอยู่แล้วนะครับนะต้นๆก็คงจะคู่ขี้สูสีนะ วงนอกนี่คู่ขี้สูสีแน่นอนครับแต่ว่าวงในนี่ผมดูว่าทางด้านของบุญเลิศส.บุญมีฤทธิ์นั้นดีกว่านะครับนะคือรูปเกมเนี่ยทางด้านของบุญเลิศนี่น่าจะเริ่มเห็นตัวชนะก็น่าจะประมาณปลายๆยกที่4นะครับนะเพราะฉะนั้นต้นคู่ขี้สูสีหาจังหวะเข้าให้ดีนะครับนะส่วนใครที่ฟังผมอยู่จังหวะการเข้ามวยการันตีไม่เป็นรองใครนะครับนะเข้าแล้วในราคาไหลจากเป็นรองนี่จะไหลกลับพุ่งพรวดพรวดพรวดออกตัวได้นะครับนะเพราะฉะนั้น ภาคมวยในเวทีมาแล้ว14 ปีนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การดูเชิงดูทรงนักมวยดูจังหวะนักมวยให้เข้านี่ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับนะก็ไม่เก่งจริงอยู่ไม่ได้ถึงณเวลานี้นะครับนะเพราะว่าตอนนี้มีคนฟังผมนี่เกือบ800 คนแล้วนะครับนะก็คือเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะจาก700กว่าตอนนี้ก็ใกล้ๆจะ800แล้วนะครับ มวยคู่นี้นะก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมาครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่คนที่จะได้แชมป์ก็ผมก็ยังเห็นว่าทางด้านของบุญเลิศส.บุญมีฤทธิ์ครับนะเป็นแชมป์คนใหม่นะครับนะแล้วก็ให้อัตราสัดส่วนที่บุญเลิศจะเป็นแชมป์คนใหม่นะตอนนี้อยู่ที่ 65% เป็นมวยเด็ดตัวเดียวเลือกเล่นของช่อง 3 ในนัดนี้ด้วยเลยนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างธนประแดงยอดศิลาช.5 พยัคฆ์พจน์ด้านขปานเงินชูทรัพย์สสลาชีพมวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก119 ปอนด์ทางด้านประแดงยอดศิลานี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างก็ดูว่าจะได้ลอยกว่าทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการอาวุธก็ทำได้ดีมีนอกมีในชกวงนอกวงในเก่งพอกันนะเดินมวยได้ถอยมวยเป็นแล้วก็เป็นมวยที่มีเหลี่ยมตัวหักล้อมเททิ้งเก่งหัวจิตหัวใจธาตุมวยในทรหดนี่ถือว่าดีกว่าชัดเจนนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดศิลาอายุ 25 ปี 170 เซนจากโคราชนะกระดูกมวยก็ชกมาสัก200 ไฟได้นะครับนะซ้อมอยู่ที่ช.5 ยับปล่อยๆนี่60 กิโลกรัมเวทชกประจำก็119 ปอนด์ปี 68 ชกมาแล้ว2ครั้งก็ชนะ1ครั้งเป็นการน็อกในยกที่2นะครับนะก็ฟันศอกโดนไหล่คู่ชกนี่คู่ชกไหล่หลุดนะแล้วก็แพ้น็อก1ครั้งในรายการในยกที่3นะครับนะแพ้น็อก1ครั้งในยกที่3ชกเวทีเมืองกรุงมาในรายการมวยวันนะครับนะแพ้น็อกในรายการมวยวันนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็60 ครั้งเลยกระดูกนี่เก๋ากึกทีเดียวนะครับนะคู่นี้กระดูกพอกันแหละนะก็ชนะน็อกคู่ชก4ครั้งในยกที่3 4 และก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในรายการมวยไทย5ยกมาก่อนนัดนี้ก็เลยอ่านว่าน่าจะยืนระยะครบ5ยกไม่น่าแพ้น็อกคัตนาของชกในนัดนี้นะครับ เคยชกที่รายการมวยไทยเจ้ามวยไทยเนี่ยศึกเจ้ามวยไทยเนี่ยมา5ครั้งก็ชนะรวดทั้ง5ครั้งด้วยเป็นการน็อก1ครั้งในยกที่4ก็ถือว่าชกกลางวันชกที่นี่เก่งเก่งเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับนะชก5ครั้งชนะทั้ง5ครั้งนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายนวลชูทรัพย์สสลาชีพนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดื่มบังตั้งโต้เก็บกันวุธของชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกปิดในชกนอกวงในเก่งพอกันนะครับนะแต่ว่าส่วนมากก็จะชกส่งตั้งรับจับทางข้างเชือกมากกว่าวงในก็มีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของแร่ชูทรัพย์สสราชีพอายุ 25 ปีเท่ากัน 165 เซนก็ต่ำกว่า 5 เซนจากมหาสารคาม กระดูกมวยก็ชกเป็น100-200 ครั้งนะครับปล่อยๆใน 57 กิโลกรัมน้อยกว่า 3 กิโลนะเบียดชกประจำก็ประมาณสัก 116ถึง118 นะนัดนี้ชก 119 นะครับปี 68 นี้ชกแล้ว 2 ครั้งก็ชนะคะแนนทั้ง 2 ครั้งแหละชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 60 ครั้งพอกันชนะน็อกก็ชก 7 ครั้งในยกที่ 2 4 มากที่สุด และก็เคยแพ้น็อก 7 ครั้ง เป็นการแพ้น็อกภายใน 3 ยกมากที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นธาตุมวยนี่เป็นรองแน่นอนนะท่านที่มาฟังผมวิจารณ์ในรู้ทันทีเลยว่าใครหัวใจดีกว่านะครับนะฝ่ายแดงชกมาพอกันแหละเวทีเมืองกรุง 60 ครั้งไม่เคยแพ้น็อกใครส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินชกเวทีเมืองกรุง 60 ครั้งเท่ากันแพ้น็อกถึง 7 ครั้งนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของธาตุทรหดหัวจิตหัวใจในผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงคมมิดเลยนะครับนะถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นผมก็ยังอ่านว่าต้องเป็นยอดศิลาช.ห้าพยัคฆ์ที่มีโอกาสชนะน็อกมากกว่านะครับนะเพราะว่า ชูทรัพย์จะไปน็อกทางด้านยอดศิลาซึ่งไม่เคยแพ้น็อกใครในมวยไทย 5 ยกนี่ผมดูว่ายากพอสมควรนะครับ <coughs> ทางด้านของชูทรัพย์นี่ก็ เคยชกที่เวทีแห่งนี้มาแล้ว 5 ครั้งนะก็ชนะ 3 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 แล้วก็แพ้คะแนน 2 ครั้งนะครับผลงานของเวทีแห่งนี้ทางด้านฝ่ายแดงก็เหนือกว่าชัดเจนนะครับนะเพียงแต่ว่าช.ห้าพยัคฆ์มาชกที่เวทีอย่างนี้อาจจะชนะยากนิดหนึ่งนะแต่ถ้าไม่เกี่ยวกับในเรื่องของบรรยากาศหน้าเสือเสียงเชียร์อะไรต่างๆผมดูว่าทางด้านของยอดศิลาดีกว่าในเรื่องของฝีมือมวยกระดูกมวยบูมวยการผ่านมวยแล้วก็ในเรื่องของหัวจิตหัวใจนะครับชี้ตัวชอบกันช่างยังชอบไปที่ทางด้านของยอดศิลาช.ห้าพยัคฆ์นะครับคู่ที่ 4 ครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงเสือเกมชอโชค เสือเกมชอโชคเจริญการช่างพบกับทางด้านของฝ่ายเงินแก่นเพชรสิงห์มั่นอีชัยมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก 143 ปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงเสือเกมก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวได้ลอยกว่าเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้ครับได้เก็บการวุฒิก็ถือว่าพอใช้ได้ครับมีนอกมีในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะวงในนี่ก็ขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนี่ตามสไตล์เสือภูมินะชกมวยตามสไตล์เสือภูมิเลยนะขวางหน้ายัดไส้ดันแทงแล้วก็มีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีมีหมัดมีศอกส่วนสู้ครับสมองมวยดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเสือเกมนี่ก็อายุ 18 ปี 176 เซนจากโคราชนะครับกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่ที่โคราชครับปล่อยๆก็ 69 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 142 ปอนด์นัดนี้ชก 143 ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักสบายๆนะครับนับปี 68 ชกมาแล้ว 3 ครั้งชนะคะแนนทั้ง 3 ครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ 15 ครั้งนะก็ ไม่เคยแพ้น็อกใครในรายการมวยไทย 5 ยกนะครับถ้าแพ้น็อกก็เป็นการแพ้น็อกมวย 3 ยกมวยไทยไฟอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ว่าชกมวยไทย 5 ยกนี่ยังไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับแล้วก็เคยชนะคู่ชกในรายการมวยไทย 5 ยกนี่ 2 ครั้งนะครับ ยังไม่เคยชกที่เวทีแห่งนี้มาก่อนนะครับนะยังไม่เคยชกที่เวทีนี้มาก่อน ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินแก่นเพชรสิงห์มณีชัยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันแต่อาจจะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับรู้กันว่าเก็บการวุฒทำได้ดีมีท่านนอกปิดตัวไหนชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านแก่นเพชรอายุ 21 ปี แก่กว่า 3 ปี 174 เซนก็ต่ำกว่า 2 เซนจากบุรีรัมย์นะครับนะก็ติดกันแหละนะก็คงจะรู้จักชื่อเสียงกันบ้างแหละนะกระดูกมวยนี่จะเป็นรองครับประมาณสัก 60 ครั้งนะแต่ว่าปอนี้ 67 ก็น้อยกว่าสัก 2 กิโลครับเวทชกประจำก็ 138 นะปี 68 ชกไปแล้ว 2 ครั้ง แพ้ทั้ง 2 ครั้งเป็นการแพ้นอก 1 ครั้งในยกที่ 3 ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดใน 12 ครั้ง ชนะนกคู่ชก 3 ครั้งในยกที่ 3 ยกที่ 4 ยกที่ 5 แล้วก็แพ้นอก 3 ครั้งในยกที่ 2 ยกที่ 3 ยังไม่เคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาก่อนนะส่วนมากก็จะชกกลางคืนที่รายการของศึกพลังใหม่นะครับนะราชดำเนินบ้าง ดอนเมืองบ้างอะไรประมาณนี้นะครับนะ มวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปในรูปร่างก็คงจะปาดหัวตัวเท่านะครับนะทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของเสือเกมครับที่ต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่นะเพราะว่าเป็นมวยเข่าในดีกว่า ส่วนทางด้านของแก่นเพชรก็คงจะตั้งรับจับทางแล้วก็ต้นๆเนี่ยฝีมือวงนอกผมดูว่าคู่คี่สูสีพลิกไปพลิกมา แต่ถ้าเกิดว่าวัดกันที่วงในปลายๆผมก็ยังดูว่าทางด้านของเสือเกมสอโชคเจริญการช่างน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่า เพราะว่ามีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงที่ดีกว่าเหนือกว่า และก็หัวจิตใจที่ดีกว่านั่นเองนะครับชี้ตัวชอบกันช่าง ยังชอบไปที่ด้านของเสือเกมสอโชคเจริญการช่างนะครับ ก็ครบถ้วนกันทั้ง 4 คู่ครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยช่อง 3 นะครับนะถ้ามีมวยเปลี่ยนถอนแทนแบบไหนอย่างไรผมเองก็จะวิเคราะห์ให้แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะการวิเคราะห์มวยของผมจะละเอียดยิบในทุกประเด็นทุกคู่ทุกช่องครับไม่มีช่องไหนที่การทำงานจะมาตรฐานตกต่ำลงนะครับนะเพราะว่าผม ดูแลสมาชิกจำนวนมากนะครับนะตอนนี้มีคนฟังเกือบ800 ถ้าผมไม่ทำงานไม่ทำอะไรเลยก็คงจะสู้คนอื่นลำบากนะครับนะแต่ผมรับผิดชอบสมาชิกทุกคนครับที่ฟังผม เพราะฉะนั้นการทำงานของผมก็เลยเหนื่อยหน่อย แต่ก็เพื่อให้สมาชิกและก็ลูกเมียครอบครัวของสมาชิกมีความสุขสบายสบายกันนะครับนะชอบผมภาคมวยก็ 0827511988 0827511988 รีบโทรไปสมัครกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับนะเพราะว่าวันมวยชกนี่ท่านอาจจะไม่รับการบริการที่สะดวกสบายนะครับนะผมเองพยายามที่จะดูแลสมาชิกอย่างดีทุกคนนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าช่วงมวยจะชกแล้วไปรัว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  จะสมัครกันนี่ ก็คงจะ บริการให้ไม่ทันนั่นเองนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ